ก็ขอเจริญพร เพจบ้านอาหารไทย และเพจต้นบุญ ซึ่งนำโดยคุณโยมพนิตาสุขมาก วันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อซื้อที่ดิน สี่สิบห้า ไร่ ถวายวัดหนองจระเข้เพื่อปลูกป่า วันนี้คณะศรัทธาญาติโยมเพจบ้านอาหารไทย ก็ได้มาร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในคราวครั้งนี้ โดยเฉพาะ วัดหนองจระเข้นี้ มีที่ดิน อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ จะซื้อเพิ่ม สี่สิบห้า ไร่เพื่อปลูกป่า วัดหนองจระเข้แห่งนี้ เป็นวัด ที่ทำโครงการ โครงการปลูกป่าแบบยั่งยืนของ หน่วยงานการจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออปก.และยังเป็นโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ป่าที่ปลูกไว้ก็มีหลายวาระด้วยกัน เริ่มปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา และครั้งสุดท้ายปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ป่าไม้ที่ปลูกไว้นะก็ให้ความร่มรื่น และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องคาร์บอนเครดิต นะที่สังคมเขาให้การ ยกย่องโดยเฉพาะ โลกทุกวันนี้นะที่เราเรียกว่า โลกร้อนหรือบางคนก็เรียกว่าโลกเดือดนะคืออากาศร้อนขึ้นทุกวัน นะเพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่าเผาป่า การใช้ น้ำมันเชื้อเพลิง การเลี้ยงสัตว์ นะปศุสัตว์ต่างๆนะสิ่งเหล่านี้เป็นการก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจก ป่าไม้จะทำหน้าที่ ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะแล้วก็คายก๊าซออกซิเจนออกมา การทำหน้าที่ของต้นไม้นี่แหละเรียกว่าคาร์บอนเครดิต นะโดยเฉพาะวัดหนองจระเข้นี้ เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องคาร์บอนเครดิตนะ ทำมาสิบกว่าปี ฉะนั้น ในการทอดผ้าป่าซื้อที่ดินในครั้งนี้ นะก็จะเป็นการทอดผ้าป่าซื้อที่ดินเพื่อเพิ่ม ผืนป่าให้แก่ชุมชน ให้แก่ตำบล ให้แก่อำเภอ จังหวัดประเทศชาติ จะเป็นมรดกตกทอด ถึงอนุชนคนรุ่นหลังลูกหลานของเราสืบต่อไป ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา สาธุชน ญาติโยมเพจบ้านอาหารไทย เพจต้นบุญซึ่งนำโดยคุณโยมพนิตาสุขมาก ที่ได้นำศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ แม้แต่ว่าญาติโยมไม่ได้มาด้วยตนเองก็ดีนะแต่ญาติโยมก็ได้ร่วมปัจจัยในการ ทอดผ้าป่าซื้อที่ดินในคราวครั้งนี้ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งทานบารมีศีลบารมี ภาวนาบารมี กุศลคุณงามความดีที่คณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ เพจบ้านอาหารไทย เพจต้นบุญญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีดวงจิตที่สดใส มีดวงใจที่เบิกบานมีความเจริญในครอบครัวในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้มีชัยชนะ เหนือศัตรูหมู่มารชนะโรคชนะภัย ชนะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อันหนึ่งเมื่อญาติโยมจะเดินทางไปในสถานที่ใดๆจะใกล้จะไกล ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อยู่เย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจทุกคนทุกท่านเทอญ